الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ربنا زدنا علما وعلمنا فهما وارزقنا تأويلا. اللهم يسر ولا تعسر وتمم بالخير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبعلوم مشايخنا في الدارين آمين. مسألة إمامة سريع القراءة وبطيئها. นะมัสอาละฮ์ที่114ว่าด้วยเรื่องของ การเป็นอิหมัมของผู้ที่อ่านเร็ว หรือ อิหมัมที่อ่านช้าวะญะดัลมะมูมุ อิมามัยนิ ยุศ็อลลียานิ มะมุมเดินเข้าไปในมัสยิด ได้พบว่ามีอิหมัมสองคน สองญะมาอะห์นั่นแหละไงเข้าไปมัสยิดปั๊บนั่นญะมาอะห์หนึ่งนี่ก็ญะมาอะห์หนึ่ง นะ สองญะมาอะห์ นะซึ่งฮุกมของการทำสองญะมาอะห์ในที่เดียวกันเวลาเดียวกันในนั้นก็คือมักรุฮ์แล้วเนาะ นะถ้าหากว่ามะมุมไปพบสองญะมาอะห์ สองอิหมัมกำลังนำมายังอยู่ กิลาฮูมาบิญะมาอะติน นะมายังญะมาอะห์ทั้งคู่ ซึ่งทั้งสองคนนั้นวัสตวัตอะฮวาลุฮุม ฟิลญะมาอะติวัสซิฟาติ สภาพของญะมาอะห์ และก็ซิฟาตคุณสมบัติที่อัลลตียุตะกัดดะมุบิฮา ที่ก็จะเอามาเปรียบเทียบกัน และก็ มีความเหลื่อมล้ำกันฟิลอิมามะติ ในการที่ว่าสมควรจะเป็นอิหมัมมากกว่านั้นเท่ากัน และง่ายๆว่าญะมาอะห์ก็เท่ากัน นะคนที่เป็นอิหมัมก็เท่ากันนั่นก็คือคุณสมบัติเช่น อะไรล่ะ วะโรวะ หรือว่า อ่าน อะไรล่ะ อ่านดีวะ หรือว่าจำก็อ่านมากว่านะแล้วแต่ทัศนะ ทั้งนี้และทั้งนั้นเท่ากันนะถ้าสมมติว่าเท่ากัน แต่ที่ต่างกันนั้นอิลลาอันนะอะฮะดะฮุมา บะตีอุลกิรออะติ ที่ต่างกันอยู่นิดเดียวก็คืออิหมัมคนหนึ่งนั้นอ่านแบบเรื่อยๆนะอ่านแบบแช่ วัลอาคอรุซารีอุฮา ส่วนอีกคนหนึ่งนั้นอ่านเร็ว อิหมัมสองคนคุณสมบัติเหมือนกัน ญะมาอะห์ที่อยู่ข้างหลังก็เท่ากัน พอเดี๋ยวถ้าญะมาอะห์ไม่เท่ากันญะมาอะห์หนึ่งฮีดหนึ่ง สองคนบางครั้งนี่ ญะมาอะห์อีกญะมาอะห์หนึ่งคนมาก10 20ญะมาอะห์ที่มากว่าอัฟดอนว่า นะก็เลยก็ว่าให้ไปไม่ยั้งในที่ที่คนไม่ยั้งมากๆนะยิงเตญะมาอะห์ยิงมาก นะยิงอัฟดอนก็ปักเดียว นะไปมักกะฮ์ ไปมะดีนะห์คนไม่ยั้งมาก หลายคนไปโยนะคนไม่ยั้งมาก อัฟดอน นี่ญะมาอะห์เท่ากัน อิหมัมก็เท่ากัน นะคุณสมบัติเท่ากัน ฟาแต่ว่าคนหนึ่งอ่านเร็วคนหนึ่งอ่านแช่ ฟาฮัลยุสตะฮับบุละฮุลอิกติดาอุ บิบะตีอิลกิรออะติอัมบิซารีอิฮะ สุนัตให้เราตามใครนะตามคนที่อ่านเร็ว หรือว่าตามคนที่อ่านแช่ นะเราเลือกตามใครแหละถ้าเราที่เลือกนะเอาคนอ่านเร็วก่อนเลยเนาะเลยเสร็จเร็วๆนะ คนนี้ไม่ยังแช่ไม่ตามแหละนะตามคนนัวไม่ยังเสร็จเร็วสักอีกนะได้ไปทำอื่นลาแต่เดียวอันถ้าเราเลือก แต่ถ้าเป็นพันนั้นนะเราสมควรเลือกอันไหน กอลัลฟูรอนีท่านอิหมัมฟูรอนี นะไม่เคยได้ยินกันแล้วนะเราอิหมัมฟูรอนีได้ยินมั้งกับอิหมัมนาวาวีนะอิหมัมอิบนุฮะญัร อิหมัมรอมลีอะไรแบบนั้น นะ อิหมัมชาฟีอี อิหมัมฟูรอนี นะซึ่งเป็นมุตะกัดดิมินคนแต่เด็กไปสักอิดนะ บอกในหนังสือฟิลอีบานะในหนังสืออีบานะอันอะห์กามิฟูรูอิดดียานะนะของแกว่า ยุงซอรูให้เราพิจารณาเลย นะให้เราพิจารณาเลยว่าเราติดตามใครพิจารณาตรงไหนล่ะ พิจารณาอิลาฮาลิลมะมูมิกับสภาพของคนเป็นมะมุมนั่น พิจารณาว่าพรือละฟาอิงกานะถ้าหากว่ามะมุมนั้น บาตีอัลกิรออะติถ้ามะมุมมันเป็นคนอ่านแช่ ฮะอิกตะดาบิบาตีอิฮา ก็ให้ตามอิหมัมที่อ่านแช่ วะอิงกานะซารีอัลกิรออะติแต่ถ้าหากว่ามะมุมเป็นคนอ่านเร็วล่ะ ฮะอิกตะดาบิซารีอิฮาก็ให้ตามอิหมัมที่อ่านเร็ว นั่น นะถ้าเราเป็นคนอ่านแช่ ก็ให้ตามอิหมัมที่อ่านแช่ แต่ถ้าเราเป็นคนอ่านเร็วก็ให้เราตามอิหมัมที่อ่านเร็วนะเพราะอิหมัมคุณสมบัติเท่ากัน ญะมาอะห์ก็เท่ากัน วะมากอละฮูและสิ่งที่อิหมัมฟูรอนีได้บอกเอาไว้นั้นมุตะอัยยานุนเป็นทัศนะที่เหมาะสม และก็เป็นทัศนะที่ อะไรล่ะเฉพาะเจาะจงให้กับสภาพของมะมุมแต่ละคนอย่างเหมาะสมเลย ได้นั่นล่ะ ลีอันนะฮูอิซาอิกตะดาบิซะรีอิลกิรออะติ เพราะถ้าหากว่า เราไปตามอิหมัมที่อ่านเร็ว ถึงเรานั้นอ่านแช่ ลายุมกินูฮูอิตมามุฮาเราก็ไม่สามารถที่จะอ่านฟาติฮะห์ให้จบได้ เมื่อเราไม่สามารถอ่านฟาติฮะห์ให้จบได้ปั๊บฟายาซีรุ มัสบูกอน ฟายาซีรอมัสบูกอน เราก็กลายเป็นคนมัสบูกทีนี้ นั่นก็เลยถ้าหากว่าให้เราคิดสภาพของเรา นะถ้าอย่างอิหมัมให้เลือกสองยะมาอะห์ยะมาอะห์เท่ากันถึงมันก็อยากละอิดแล้วนะสองยะมาอะห์เท่ากัน นอกจากในที่ที่ก็มายังกันมากๆนะในที่ที่ก็มาร่วมตัวกันมากๆถึงยังหลายยะมาอะห์ หากเราสามารถที่จะเลือกได้ให้ขึ้นกับความเหมาะสมของ สภาพการอ่านของเรา เพราะถ้าหากว่าเราเป็นคนอ่านเร็วคนอ่านรวงนะอ่านฟาติฮะห์จนเชื่อง ซึ่งแต่เดี๋ยวเราไปตามอิหมัมที่อ่านแช่นะเดี๋ยวเราไปขัดใจอยู่แล้วเราอ่านฟาติฮะห์เสร็จแล้วนะเอาอิหมัมไม่สักทีเลยอิหมัมอ่านเรื่อยๆเรื่อยๆฟังก็โชเราก็หายไปฟังผลที่นี่ ของคอยที่ไปอยู่ทาอิหมัมอยู่ ก็เลยให้เลือกกับความพอดี แต่ถ้าเราเป็นคนอ่านแช่ล่ะถ้าเราไปตามอิหมัมที่อ่านเร็ว หาเราอ่านฟาติฮะห์ไม่ทันทั้งๆที่เราตักบีรพร้อมกับอิหมัมนั่นแหละ เพราะอิหมัมอ่านเร็วไป แต่เรานั้นอ่านแช่เราอ่านฟาติฮะห์ไม่ทันพออ่านฟาติฮะห์ไม่ทันปั๊บเรากลายเป็นคนมัสโบก นะ พอกลายเป็นคนมัสโบกนะก็เป็นมัสโบกถูกเราก็อัดไปตัวเดียวนะเราก็อัดเตสองอิหมัมอ่านเร็วแล้วเราอ่านไม่ทันละ นะเราก็อัดเตสามอิหมัมอ่านเร็วแล้วเราอ่านไม่ทันละ นะแต่ปัญหามันที่เกิดขึ้นแต่ วะยุสตะฮับบุลิลอิมามิ อิซาอาลิมะมินฮาลิลมะมูมิและสุนัต ให้อิหมัมนั้น อิซาอาลิมะ มินฮาลิลมะมูมิถ้าอิหมัมรู้ว่าสภาพ นะของมะมุมนั้น อันนะฮูบะตีอุลกิรออะติ ว่ามะมุมเป็นคนอ่านแช่ กินแถวหลังถังแพงนี่นะ60ขึ้นเพนสมมติว่าไปนะอ่านแช่กันทั้งเพน ถ้ารู้ว่าสภาพของมะมุมอ่านแช่ สุนัตอัยยันตะซิรอฮูฟิลกิยามิสุนัตให้อิหมัมทามะมุม ในการยืนนั่น ฮัตตายุกมิลัลฟาติฮะตะจนกระทั่งว่ามะมุมอ่านฟาติฮะจนจบ วะยัชตะกิลุบิลกิรออะติ นะอิหมัมก็อ่านไอ้อื่นไปฟังๆนะซีเกต อ่าน นะดุอาอะไรก็ว่าไปแล้วเนาะ นะปังๆใหญ่อยู่เบาๆวะกะซาลิกะยุตวิลุตตะชะฮุดะเช่นเดียวกันสุนัต ยุตวิลัตตะชะฮุดะ สุนัตให้อิหมัมนั่นลากอัตตะฮิยาให้ยาวๆสักอี ฮัตตายัฟรุกมินฮุลมะมูม จนกระทั่งว่ามะมุมนะเสร็จ จากการ อ่านอัตตะฮิยามากัน นะสุนัต เพราะปกติเวลาเราทำกันก็คือมะมุมอยู่อ่านอยู่เลยก่อนนะอิหมัมยกขึ้นไป ยืนตรงแหละนะมะมุมก็วางแต่ได้ยกขึ้นไปยืนตรงละนะก็แช่ นะอิหมัมอ่านฟาติฮะไปแค่จบแล้วล่ะแต่เดี๋ยวเรากลายเป็นคนที่เขาอนุโลมให้มาอับให้ สามลุงกุลนะ ว่าเราจะต้องอ่านฟาติฮะให้ท่านเสร็จ นะพอเรายกขึ้นไปที่อัตตะฮิยาปั๊บเราอ่านฟาติฮะ อิหมัมลงรองเกาะนะเราที่ลงรองเกาะไม่ได้ก่อนเราต้องอ่านฟาติฮะให้จบ ก่อนแต่อิหมัมจะยกหัวขึ้นมาจากนะสุญูดครั้งที่สองที่มาต่อรอกาศไหมล่ะนะซึ่งเราเคยเลี้ยงเรื่องนี้กันไปเลย ก็เลยเพื่อไม่ให้เกิดนะเหตุการณ์แบบนั้น นะก็ให้ท่าในอัตตะฮิยาสักอิดนะสำหรับมะมุมที่อ่านเช วะกะซาลิกะยุตวิลัสซัจดะตะและเช่นเดียวกันสุนัตให้หลากสุญูดให้ยาวสักอิด วัรรุกูอะหลากรุกูอะให้ยาวสักอิด อิซากานัลมะมูมุบะตีอันนะฮฎติ ถ้าหากว่ามีมะมุมที่ เคลื่อนขึ้นลงแช่ยั่งอยู่กัน นะจาระบีมันหมดเลยวางที่ได้งวยขึ้นนะวางที่ได้ลงนะมันแช่สักอิดหาอิหมัมหลากสุญูดยาวๆที่นะรองก็ยาวๆที่ นะรักษา ความสมดุลนะของมะมุมว่า ฮัตตายุดริกะฮูเพื่อที่จะให้คนที่แช่นั้นมันได้มาท่านนะมันได้หยิกท่าน เพราะแต่เดี๋ยวถ้าตกหลังนะจากอิหมัมไป สองรุงกุลนะสามรุงกุลนะโดยเจตนาแต่เดี๋ยวมันติบัติอายไม่ยังละ วะกัดนะกอลัตติรมิซียุฟิสซุนะนีอันบะดิฮิมนะอิหมัมติรมิซีได้รายงานจากนักวิชาการบางส่วน ว่าอันนะฮูยุสตะฮับบุลิลอิมามินะวะสุนัต ให้อิหมัมนั่น ในตอนเตท่านั้นแต่เดี๋ยวเราว่าถ้าอยู่ในสุญูดโรอีวาอะไรมากันนะซุบฮานัลลอฮ์ซุบฮานะร็อบบิยัลอาลาบิฮัมดีกะวาครบเลย นะไม่รู้อีทำอะไรไม่รู้อีว่าอะไร ห้าเขาบอกว่าสุนัตให้อิหมัมนั้นอายยุซับบิฮะฟิรรุกูอวัสสุญูดิสุนัตให้ตัสบีห์ก็คือซุบฮานะร็อบบิยัลอาลาในสุญูด ซุบฮานะร็อบบิยัลอาซีมในรองกอนั่น ซิตตันสุนัตให้ว่าหกหนไป นะให้ว่าหกหน เพื่อที่จะทา ลิยุดริกะมันคัลฟะฮูซะลาซันเพื่อที่จะทาคนเทวาสามหนแต่ว่าแช่สักอีกนะวังที่ได้ว่าสักตัวซุบฮานะไม่ออกตัวฮาละเดี๋ยวซุบฮานะปั๊มตีเราให้ฮามันเอียดนะมันไม่เอียดเบ็ดไม่คมเราปักเดียวฮา นะมันไม่ออกสมมุติว่าไปแล้วเนาะ ถึงมันว่าสามหนหรอกนะถึงเพื่อนเขาว่าได้ถึงหกหนเลย สุนัตให้ว่า สักหกหน เพราะอะไรล่ะนะเพราะนบีบอกว่าให้เราตัสบห์ นะการตัสบห์หนหนึ่งถือว่าใช้ได้นะสามหนถือว่าเป็นสุนัต ท่านฮัสซันอัลบัศรีบอกว่าอัตตัสบีฮุตตามุซะบะอุน การตัสบีห์ที่สมบูรณ์แบบเจ็ดหน วัลวะซะตุคอมซุนตรงกลางมันนั้นห้าหน วะอัดนาฮุซะลาซุนนะและก็น้อยๆมันสามหน น้อยๆสามหน นะ กลางไปที่นั่นล่ะเพิ่มไปสักอิดนะระดับกลางห้าหนเพิ่มไปเลยก่อนเจ็ดหน นะเพิ่มไปเลยก่อนนะเท่าไรก็ได้ เพราะอะไรล่ะเพราะก็ดว่าซิยาดะตุลค็อยรมักบูละตุนการเพิ่มในเรื่องของความดีนั่นนะเป็นที่ตอบรับนะเราที่เพิ่มสักเท่าไรก็ได้ นะแต่เดี๋ยวเราว่าเพิ่มในเรื่องของความดีเป็นสิ่งที่เขาตอบรับเพิ่มไม่ยั้งสักห้ารอกาสว่ากันนะ <laughs> นะการเพิ่มมันต้องเล่ล่ะแล้วนะถ้าว่าไปเพิ่มในโครงสร้างมันไม่ได้มากันละ นี่เพิ่มในเขาเรียกเพิ่มในสิ่งที่เป็น อะไรล่ะส่วนเสริมดอกนะไม่ใช่ไปเพิ่มในโครงสร้าง นะไม่ยั้งสัก10รอกาสที่อิชานะเขาว่าเพิ่มความดีนะ เป็นที่ตอบรับ ไอ้นั้นไม่ได้มากัน กอลชาฟิอีนะอิหม่ามชาฟิอีรอฎิยัลลอฮุอันฮุฟิลอุมมิได้แลงไว้ในหนังสืออัลอุมนะของแก นะแต่ถ้าเราว่ารู้จักอิหม่ามชาฟิอีไหมล่ะนะรู้จักอิหม่ามชาฟิอียังหนังสืออะไรมั่งล่ะอย่างน้อยๆก็จะบอกว่าอัลอุมนะชื่อว่าอัลอุม อุมแปลว่ามาแปลว่าแม่ หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือแม่บทนะของมัซฮับชาฟิอี นะหนังสืออัลอุม10 วาเล่ม หนังสือของอุลามะอื่นๆยุคหลัง นะกันกรองออกมาจากอัลอุมของอิหม่ามชาฟีอีนี่แหละ อิหม่ามชาฟีอีว่าคือละวะอารอฟีกุลลิฮาลิลลิลอิมามิ อิหม่ามชาฟีอีบอกว่าฉันเห็นว่า สภาพ นะของอิหมัมนั่น เทดีมันนั้นอายะซีดะ อัตตะชะฮุดะให้เพิ่มระยะเวลาของการนั่งอ่านอัตตะฮิยาไปสักฮีด วัตตัสบีฮะให้เพิ่มการตัสบีฮ์ไปสักฮีด วัลกิรออะตะให้เพิ่มระยะเวลาของการอ่านไปสักฮีด วะยะซีดะฟีฮะชัยอันนะให้เพิ่มอะไรเข้าไปก็ได้นะคำว่าอะไรเข้าไปก็ได้ตรงนี้หมายถึงของที่ว่าได้ในไม่ยั้งแล้วเนาะ นะก็คือซิเกตดอ นะของที่ว่าไม่ได้ก็อย่างแต่ว่าไปตัวเดียวมันที่บัตรอายไม่ยั้งละนะเพิ่มของอะไรก็ได้ที่ว่าในไม่ยั้งได้เช่นดออะไรก็ซิเกต ขนาดไหนได้ล่ะบิกอดริมายะรออันนะมันวะรออะฮู ขนาดประมาณว่าการเพิ่มเข้าไปนั้น จนกระทั่งเราเห็นแล้วว่าคนที่อยู่หลังเรานะคนที่อยู่หลังอิหมัมก็คือมะมุมนั่นแหละ ใครมั่งนั่นล่ะมิมไมยัสกุล ไมยัสกุลุลิซานุฮู ใน ส่วนหนึ่งจากมะมุมนะคนที่ลิ้นนะลิ้นนะอ่านไม่เคยได้อ่านไม่เคยโทกแยกตัวไม่เคยชัดต้องแยกกัน 2-3 หน กอดบะลากอ อัยยุอัดดียมาอะลัยฮิเอายะซีดะ นะจนกระทั่งว่า มะมุมคนนั้นสามารถที่จะอ่าน ท่านพอดีหรือระยะเวลาให้เหลือไปสักนิดเพื่อที่จะให้มะมุมนั้นอ่านท่านหรือว่าอ่านเหลือไปได้ นั่น อิหม่ามชาฟีว่าสุนัตให้เพิ่มอะไรก็ไปก็ได้เราอ่านฟาติฮะห์เสร็จแล้ว นะอ่านซูเราะห์เสร็จ ซูเราะห์ก็ให้หลักซูเราะห์ยาวๆสักอีกนะเพื่อที่จะให้มะมุมนะอ่านท่าน ฟาติฮะห์ของมันนะ วะกะซาลิกะอารอเช่นเดียวกันอิหม่ามชาฟีอีเล็งอยู่เลยว่า ละฮูนะฉันเห็นว่าอิหมัมนั้นฟิลกิรออะติ นะในการอ่าน ก็ตามวะฟิลคอฟดี ในการ ข้างล่างก็ตามคอฟดีแปลว่าข้างล่างก็คือในการลงล่างอะไรลงล่างในไม่ยั้งล่ะลงไปรองโก นะลงไปสู่ยุด วัรรอฟอีนะรอฟอก็คือการขึ้นบน อะไรขึ้นบนล่ะนะขึ้นไปเอะติดานซะมิอัลลอฮุลิมันฮามิดะห์ขึ้นจากสุญูดนะไปนั่งอัตตะฮิยาหรือขึ้นจากสุญูดไปยืนรอกาตไหมหัน ในการอ่านในการลงในการขึ้นนะทุกๆอิริยาบถการกระทำที่เกิดขึ้นในมยังนั้น สุนัตให้อายะตะมักกะนะให้ทำแบบช้าๆสักอีก นะลิยุดริกัลกะบีรนะให้ทำแบบช้าๆไม่ใช่ทำปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะ ป๊อกบักป๊อกบักนะปักเดียว มันก็ไก่เจาะขี้ที่เขาว่านะ เพื่ออะไรนั้นให้ทำแบบเชื่องช้าล่ะลิยุดริกะฮุลกะบีรุนะเพื่อที่จะให้ คน แก่คนชราสามารถที่จะท่าน วัดดออีฟูนะหรือว่าคนที่ดอเอฟคนที่ไม่ค่อยสบาย นะเคลื่อนไหวเชื่องช้า นะคนไม่ปกติสามารถที่จะตามท่าน วัสซะกีลูนะเลยก็คนนักนักไอ้คนนักนักอะไรล่ะอาจจะนักลิ้นนาวาเช่หรืออาจจะนักร่างกายไม่ใช่คนแก่ไม่ใช่คนอ่อนแอแต่ร่างกายมันนักร่างกายมันเย้ยนะมันเคลื่อนไหวเชื่องช้าสักอิดนะต้องมีสเตนต้องมีอะไรลาวังที่ได้ยกขึ้นไปนะคนอ้วนๆนั่นแหละเนาะ ห้าสุนัตให้ รอบชาสักอิดนะ ฟาอิลลัมยัฟอัลแต่ถ้าว่าเขาไม่กระทำเช่นนั้นอิหม่ามชาฟีว่าสุนัตให้ทำแบบนั้น นะถ้าไม่ทำล่ะ ฟาจาอะบิมาอะลัยฮิบิอะคัฟฟิลอัชยาอิ ซึ่งเขาอ่านแบบ เร็วๆนะอะคัฟฟิลอะคัฟแปลว่าเบาๆอ่านแบบเบาบางอ่านแบบเร็วๆทำแบบเบาๆทำแบบเร็วๆนะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะมันก็ของเบาอะไรแบบนั้นแล้วเนาะ ถ้าหากว่าเขาทำแบบนั้นไม่ทำให้มันเชื่องช้าสักนิดนะทำแบบรวดเร็ว กะเราะตุซาลิกะละหูฉันเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่น่าเกลียด เป็นสิ่งที่มักรุฮ์ นะถ้าอิหม่ามชาฟีอีเลี้ยงว่ากะเราะตุอักรอฮูมันตีความได้สองนะอัศฮาบอุลามะชาฟีอีจะตีความบางที่ก็ฮารามบางที่ก็มักรุฮ์ นะแต่ตรงนี้ก็คืออัศฮาบชาฟีอีตีความว่าเป็นมักรุฮ์ไปหรอก นะกะเราะตุฉันเกลียดฉันไม่ชอบ มักรุฮ์ซาลิกะละฮูนะแต่อีทำแบบนั้นที่ทำแบบเร็วๆอ่านเร็วๆบุบบับบุบบับบุบบับเสร็จเลยรองก็ไม่ท่านได้นะนับหนึ่งสองตุมะนี่นะบอดีซามีอัลลอฮ์มันฮามิดะอัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮ์มันก็ในวิดีโอนะแต่อินโดมาละนะแต่ก็ออกเมียงก็เราไปปักเดียวเอาไม่ทันหายใจไม่ทัน นะปันนั้นก็เดี๋ยวนะตุมะนี่นะไม่มีไม่ยังก็ไม่ซ้อละแต่เดียว ฮาซิฮิอิบาเราะตุลอุมมินะอันนี้เป็น สำนวนของอิหม่ามชาฟีอี ที่บอกไว้ในหนังสืออัลอุม วะยุสตะฮับบุลิลอิมามิ และสุนัตเลยแล้วนะให้อิหมัมนั้นอิซาฟะรกอมินกิรออะติลฟาติฮะติเมื่อเสร็จสิ้นจากการอ่านฟาติฮะห์ วะอะฮัสซะบิมันยูรีดูอัยยุฮริมะฮู และอะฮัสซะก็คือสาสาวะ สัมผัสได้สาสาวะ ยังมะมุมมัสบุกมาต้องการที่จะยุฮริมามะอะฮูมาตักบีรอตุลอิหรอมเข้ามายัง นะวะลัดดอลลีนเลย นะที่อามีนแล้วนี่มันก็เคยชูอยู่อัลลอฮ์อัลลอฮ์อยู่ตักบีรนะเราตุลอิหรอมเข้ามายังอยู่ สุนัตอะไรนั้นอัยยันตะซิรอฮูฟิตตะมีนสุนัตให้ท่า ญาวาอามีนก่อน <laughs> นะเราทำได้ไหมเลยจ้ะ วะลัดดอลลีนเลยนี่ถึงเพื่อนมาตักบีรนะเราหยุดเน่งกันอยู่ปักนึงถึงกับนะคอยว่าอามีนมันปุโชโรดาวนะ <laughs> นะแต่ยังคนบอกว่าอ้าวติดแล้วก็ว่าอามีนนี่รือแล้วนี่ มันเอากันไม่ได้ตรงนั้น นะ ก็ให้หลักโดนยาวๆสักอิดนะแล้วก็ลีนยาวๆสักอิดนะโด ให้พ่อว่าตักเบติดนะถ้าไม่ติดที่เลยก็ไปล้างในลีนให้ยาวอีกโดนลีนนะจนกระทั่งตักเบติดนู่นล่ะ ลียูอัมมินามะฮูเพื่อให้มะมุมคนนั้น สามารถที่จะมาท่านว่าอามีนด้วย <laughs> ได้นั่นล่ะที่เขาว่าแบบนั้นนะที่เจ้าของหนังสือนี่ว่าแบบนี้ วะยะดุลลุอะลัยฮะดีซุบิลาลนะเพราะมันมีหะดีษ ซึ่งเป็นหะดีษเหตุการณ์ของบิลาล วะกอลูฮูซึ่งคำพูดของบิลาลนั้น แหลงกับลินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบิลาลแหลงกับนบี บิลาลว่าพรือล่ะ บิลาลว่ายารอซูลัลลอฮิ โอท่านรอซูลุลลอฮ์ ลาตัสบิกนีบิอามีน อย่าแคบว่าอามีนก่อนนบี บิลาลว่าอย่าแคบว่าอามีนก่อนพอเหตุการณ์ตรงนั้นก็คือบิลาลนะเขาไม่ยั้งกันเลยนังบิลาลเราทำอะไรอยู่แล้วนะนอกมัสยิดนะก็เลยแคบมานบีแค่ที่ว่าลัดดอลลีนแหละ นะแค่ที่ว่าอามีนเลยบิลาลก็บอกว่าลาตัสบิกนีบิอามีนนะอย่าแคบว่าอามีนก่อนนบี นะก็เลยมาตักบีรปั๊บนะเลยก็ท่านว่าอามีนพร้อมนบีพอได้ล่ะ นะเพราะมันมีหะดีษอีกบทหนึ่งซึ่งเป็นหะดีษของอบูฮุไรเราะห์ที่ว่าอิซาอัมมานะอัลอิมามฟะอัมมินู นะเมื่ออิหมัมว่าอามีนพวกท่านจงมาว่าอามีนพร้อมอิหมัมด้วย เพราะอะไรล่ะเพราะอะไรที่เราต้องมาว่าอามีนพร้อมอิหมัมล่ะ ฟะอินนะฮูมันวาฟะกอตะมีนุฮูตะมีนัลมะลาอิกะติเพราะใครที่ อามีนของเขาไปตรงกับอามีนของมลาอิกัต มลาอิกัตว่าอามีนตอนไหนก็ตอนที่อิหมัมว่าอามีนนั่นแหละเพราะว่าลัดดอลลีน อิหมัมไม่ว่าอามีนมลาอิกัตไม่ว่าก่อน นะถ้าต่ออิหมัมว่าอามีนแล้วมลาอิกัตจะว่าอามีนด้วย ดังนั้นใครมาว่า อามีนพร้อมอิหมัมถ้าว่าก่อนนั้นมลาอิกัตไม่ว่าที่นะไม่ตรงกับมลาอิกัตที่ต้องให้อิหมัมว่าก่อน นี่เราอิหมัมไม่ว่าอาที่เราอามีนก่อนเลย นะ มันต้องให้อิหมัมว่าอามีนก่อนต่อมลาอิกัตที่ว่าอามีนไม่นั้นไม่ตรงแต่เดียวถ้าไม่ตรงแต่เดียวนะขันฟรีลาแต่เดียวนะไม่ได้แต่เดียว ดังนั้นถ้าใครอามีนของเขาตรงกับอามีนของมลาอิกัตนั้นก็คือตรงกับการว่าอามีนของอิหมัมนั้นอูฟิรอละฮูมาตะกัดดะมามินดัมบิ เขาจะอภัยโทษให้กับบาปของเขาที่ผ่านผลมานะคือผลบุญของการว่าอามีนพร้อม นะถ้าได้ว่าพร้อมทั้งสี่รอกาส นะก็ได้ไปทั้งสี่รอกาส นะนั่นก็เลยนะบิลานเสียดายตรงนั้น ต่อไปมัสอาลาตุนซิฟาตุลจุมอะติฟิลคอฟิกอลอิบนุศศบบากเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาซะกะรัชชาฟิอียุเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาฟีศอลาติลจุมอะติฟิลคอฟิอัรบะอะมะซาอิลาวัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะลาวะอะลัมุบิศศวาบ อัลลอฮุมะฆฟิรลานาฟีมาอัคตะนาวะมาตะอัมมัดนาวะมาอัสรฟนาวะมาอะลัน ฮะ ว่าซื่อมันดับพร้อมกันเม็ดเนาะ นานแล้วมั้ย นานแล้ว
จะดับเนาะ
ไม่อายุการใช้งานนะ
ไม่น่าที่